สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพามาต้มเส้นขนมจีนค่ะ เป็นเส้นขนมจีนแห้งนะคะ ตามวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่อยากกินขนมจีนก็ต้องใช้เส้นแห้งแบบนี้ต้ม เพราะว่าบ่มีเส้นสดขายนะคะ ขั้นตอนการทำก็บ่ยากค่ะ แม่เหมียวจะพาทำเลยนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ต้มน้ำไว้แล้ว ฮ้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักเส้นลงเลยค่ะ เส้นขนมจีนนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เพื่อนๆมักยี่ห้อใดก็สามารถนำมาต้มได้เลยจ้ะ แม่เหมียว จริงๆแล้วแม่เหมียวมักของดอกบัวนะคะ ของดอกบัวเพิ่นจะเส้นนุ่มดีกว่านี้ แล้วแต่มันบ่มีก็เลยต้องใส่ตัวนี้จ้ะ แม่เหมียวต้มหมดห่อเลยจ้ะมื้อนี้ หลังจากที่เอาเส้นลงหม้อแล้ว เราก็กดๆลงให้น้ำท่วมนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ภาชนะต้มนี่ให้สมดุลกับเส้นนะคะ มันจะเวลาที่เส้นเพิ่นสุกแล้วมันจะได้คนง่ายๆนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ขยับก้นหม้อนิดนึงนะคะ อย่าปล่อยให้เส้นเพิ่นติดก้น เดี๋ยวเวลาเส้นเพิ่นสุกขึ้นมาแล้วมันจะติดก้นหม้อจ้ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยก็ได้ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักพักค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันจ้ะ กลับมาเบิ่งเส้นขนมจีนกันค่ะ ตอนนี้ได้เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เส้นได้นุ่มแล้วค่ะ คนให้เส้นเพิ่นแตกกระจายแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เส้นยังแข็งอยู่ค่ะ ต้มต่อไปจ้ะ แต่อย่าลืมมาคนก้นหม้อตลอดนะคะ ต้มอีกสักพักค่ะ กลับมาเบิ่งเส้นอีกรอบจ้ะ เส้นเริ่มเหนียวเริ่มหนืดแล้วนะคะ แล้วก็น้ำต้มนี่ก็มีความเข้มข้นแล้ว จังหวะนี้แม่เหมียวจะเทน้ำทิ้งนะคะ น้ำต้มน้ำแรกนี่ทิ้งจ้ะ แค่นี้พอจ้ะ จากนั้นแม่หม้อมาตั้งแล้วก็เอาน้ำร้อนที่ต้มไว้มาใส่นะคะ แล้วก็จะต้มต่อไปอีกสักพักค่ะ ถามว่าเป็นหยังคือต้องเทน้ำต้มรอบแรกทิ้ง เพราะว่าในเส้นขนมจีนนี่เพิ่นมีแป้งนะคะ ถ้าเฮาต้มไปนานๆ น้ำในหม้อเฮาจะมีความหนืดนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เส้นเฮาเหนียวเกินไปจ้ะ แต่ถ้าเฮาเทน้ำเก่าออกแล้วก็เอาน้ำใหม่มาต้มใส่แบบนี้ สิ่งที่เฮาได้คือ เฮาจะได้รู้ว่าเส้นเฮาน่ะสุกได้ขนาดใด แล้วก็สองคือสิ่งที่ดีก็คือเส้นเฮาบ่หมักกับน้ำแป้งเกินไป เวลาเฮาต้มไว้แล้วเฮากินบ่หมดเนี่ย เส้นขนมจีนเฮาจะได้เก็บไปนานๆนะคะ เพราะว่ามันบ่มีความเป็นแป้งหนืดๆอยู่ในเส้น ตอนนี้เส้นเฮาได้ประมาณ 70% แล้วนะคะ แม่เหมียวต้มอีกนิดเดียวจ้ะ เดี๋ยวเฮาจั่งกลับมาเบิ่งกันค่ะ กลับมาเบิ่งเส้นขนมจีนกันค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวเปลี่ยนน้ำมาแล้วก็ต้มมาสักพักประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้เส้นขนมจีนได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เส้นเหนียวนุ่มแบบนี้นะคะ วิธีที่เบิ่งว่าขนมจีนแบบใดสุกนะคะ นี่ เส้นเพิ่นก็จะใสๆแบบนี้ บ่มีแป้ง คือจั่งตอนแรกๆนะคะ นี่นะคะ ขอเปรียบเทียบ นี่ค่ะ ในเส้นเพิ่นจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นมีความเป็นแป้งอยู่ในเส้นนะคะ ตอนนี้เป็นเส้นสีขาวแบบนี้นะคะ อวบๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่เหมียวจะพาเอาไปล้างน้ำ แล้วก็จะทำเป็นจับเป็นจับไว้กินง่ายๆนะคะ แม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนการจะเริ่มต้นจับเส้นนะคะ อันดับแรกจะเทน้ำร้อนๆนี่ออกก่อนจ้ะ จากนั้นแม่เหมียวจะเปิดน้ำใส่เลยนะคะ น้ำนี่ของอยู่ฟินแลนด์จะมีน้ำร้อน น้ำกลาง แล้วก็เย็นจัดนะคะ แม่เหมียวใส่น้ำอุณหภูมิปกติจ้ะ ล้างความร้อนเพิ่นออกก่อนนะคะ จากนั้นก็เปิดใส่เพิ่มก่อน เดี๋ยวแม่เหมียวลองจับเบิ่งว่าเส้นจับได้ยังนะคะ ได้นี่ให้เป็นที่มือเฮาลองหยิบจับได้อะนะคะ อย่าให้มันร้อน แล้วก็เส้นเฮาจะสุกพอดีจ้ะ มาอยู่นำน้ำ แนะนำว่าอย่าใส่น้ำเย็นจัดนะคะ ให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกติ เดี๋ยวมันจะทำให้เส้นขนมจีนเฮาแข็งนะคะ แม่เหมียวใช้เป็นตะกร้าตัวนี้นะคะ ที่จะมีรูข้างล่าง เข้าสู่ขั้นตอนการจับเส้นเลยจ้ะ นี่นะคะ เฮาก็จับเส้นแบบนี้ ช่อน้อยช่อใหญ่แล้วแต่เฮาเลยนะคะ แม่เหมียวบ่ถนัดข้างซ้าย นี่นะคะ ช่อน้อยช่อใหญ่แล้วแต่เฮาเลยนะคะ หยิบขึ้นมา เฮาต้องการอยากได้เส้นที่เพิ่นมีความสลวย หรือว่าเส้นบ่ยุ่งเหยิงกัน เฮาเอามือลูบออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามือลูบออกแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็เอามือเฮาม้วนขึ้นมาแบบนี้จ้ะ นี่นะคะ แล้วก็วางลงในตะกร้าเลยจ้ะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ช่วงขนมเส้นเขาจะเป็นก้อนๆ แบบนี้ เฮาก็สามารถเอามือเฮา เอาเส้นขนมจีนจุ่มไปในน้ำ แล้วก็เอามือลูบนะคะ เอามือลูบแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิคายกันออกไป เพิ่นก็จะบ่ยุ่งเหยิงจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำต่อไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้จับเส้นขนมจีนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาที่ขนมจีนที่แม่เหมียวจับนะคะ ตอนนี้ขนมจีนเพิ่นยังจะบ่เป็นจับนะคะ เฮาต้องทิ้งให้เพิ่นสะเด็ดน้ำไว้ จนกว่าเส้นจะมีความอยู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่เฮาจับมันก็ยังบ่อยู่ตัวค่ะ เฮาต้องปล่อยให้เส้นขนมจีนเพิ่นสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นมันค่อยจะจับกัน จับตัวกันนะคะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ฟินแลนด์จ้ะ เวลาอยากกินเส้นขนมจีนก็จะเอาเส้นขนมจีนแห้งแบบนี้มาต้มนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะบ่ยากเกินไป แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆ จะทำตามได้นะคะ หรือว่าบ่เฉพาะว่าเพื่อนๆ อยู่ในต่างแดนนะคะ หรือว่าอยู่เมืองไทย ถ้าดึกๆ มากก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เป็นขนมจีนแห้ง บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ในขั้นตอนการต้มเส้นขนมจีนแห้งก็ขอจบคลิปลงไว้เท่านี้นะคะ แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ